ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นางสาวฉัตรประอรนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนางสาวบุปผาหิมพานต์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดฉะเชิงเทรานางพวงผกาวิมลภักดิ์วัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีทอดถวายณวัดสมานรัตนารามโดยอดีตรองนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้พลเอกณัฐอินทรเจริญเป็นประธาน ที่วัดเครือสัทธาธรรมหรือวัดชากค้อหมู่ที่ 7 ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีคุณแม่จันโสภิตหานกล้าประธานกฐินพร้อมญาติพี่น้องและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมประเพณีทำบุญทอดกฐินประจำปี 2567 โดยนำเงินที่ได้จากกฐินไปซ่อมแซมพระอุโบสถของวัดและกิจการทางพระพุทธศาสนา โดยมีการแห่องค์กฐินรอบโบสถ์พร้อมการร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานก่อนที่จะนำกองกฐินเข้าไปในโบสถ์เพื่อถวายเงินกฐินจีวรและผ้าอาบน้ำแด่พระภิกษุสงฆ์โดยในงานนี้นางจามจุรีฉิมชาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้จัดโรงทานเกือบ 100 ร้านค้าด้วยค่ะ ส่วนที่วัดศรีรัตนารามวัดบ่อหินหมู่ที่ 8 ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจัดงานทอดกฐินสามัคคีโดยมีนางฉันทนาบัวเสถียรเป็นประธานร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาเพื่อบูรณะซ่อมแซมโบสถ์ที่ชำรุดและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยให้คงอยู่ โดยประเพณีทอดกฐินเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่งตามพระวินัยบัญญัติเถรวาทซึ่งมีกำหนดเวลาในการจัดงานตั้งแต่วันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์และช่วยเหลือภิกษุผู้ทรงคุณที่มีจีวรชำรุด งานทอดกฐินถือเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาและส่งเสริมความสัมพันธ์ในชุมชนซึ่งเป็นโอกาสที่ทุกคนจะได้ร่วมทำบุญและสนับสนุนกิจกรรมที่สำคัญนี้อย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดความสงบสุขและความเจริญในสังคมต่อไป และที่ท่าน้ำวัดเชิงท่าตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีร่วมกับประชาชนชาวลพบุรีและชาวไทยรามันบางขันหมากร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยผ้าป่าทางเรือของชาวมอญบางขันหมากโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและฟื้นฟูวัฒนธรรมท้องถิ่น ประเพณีนี้มีความสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและการอนุรักษ์แม่น้ำลพบุรีโดยเป็นการสร้างให้วัดเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมด้านศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมเพื่อให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดประเพณีต่อไป ขบวนผ้าป่าจำนวนประมาณ 60 ลำได้เริ่มเคลื่อนขบวนออกจากท่าน้ำวัดอัมพวันและล่องไปตามแม่น้ำลพบุรีโดยทอดผ้าป่าที่วัดเชิงท่าวัดมะปรางหวานวัดพรหมาสและวัดอัมพวัน ประเพณีลอยผ้าป่าทางเรือนี้มีการจัดในช่วงออกพรรษาในเดือน 11 และ 12 ซึ่งเป็นฤดูน้ำหลากชาวมอญบางขันหมากจะรวมกลุ่มกันโดยมีการตั้งตะเกียงเจ้าพายุที่หัวเรือและตั้งกองผ้าป่าสามัคคีร้องรำทำเพลงกันไปตามริมตลิ่งเพื่อบอกบุญชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำลพบุรีต่างแต่งกายด้วยชุดไทยและชุดประจำชาติชาวมอญบางขันหมากเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างสวยงาม โดยกิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่เก่าแก่เท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่โดยมีผู้คนจำนวนมากเข้าร่วมสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างแท้จริง